นะครับ แล้วก็มาลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับนะครับผม ส่วน หลังจากการใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการถอดปลั๊กนะครับผมถอดปลั๊ก แล้วเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใช้ตะกั่วเนี่ยผมวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการบำรุงรักษาหัวแร้งนะครับ ให้มีอายุ การใช้งานที่คงทนยืนยาวนะครับ ซึ่งเทคนิคที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือง่ายๆนะครับ ผมครับเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันเลยนะครับผม ครับ ก่อนอื่นเนี่ยหัวแร้งนะครับ เรา ไม่ควรที่จะ ใช้คัตเตอร์นะครับกรีดที่ปลายบริเวณหัวแร้งหรือว่าของมีคมนะครับ ไปขูดขีดบริเวณปลายหัวแร้งครับ เวลาที่ เกิดตะกั่ว ไปติดที่ปลายหัวแร้งเยอะนะครับ ห้ามนะครับ เพราะว่าหัวปลายหัวแร้งเนี่ยจะมี สารที่เคลือบที่ปลายหัวแร้งอยู่นะครับ เราควรที่จะ ใช้ ฟองน้ำนะครับนี่ครับ ฟองน้ำก็จะมีฟองน้ำสำหรับ ขูดชุบทำความสะอาดหัวแร้งอยู่แล้วนะครับ เอาไปจุ่มน้ำครับ แล้วก็มาแบบนี้นะครับ แล้วก็มา ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ รูปแบบนี้นะครับ เพื่อทำความสะอาดปลายหัวแร้งนะครับ อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องนะครับผม ส่วน หลังจากการใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการถอดปลั๊กนะครับ ผมถอดปลั๊ก แล้วเราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใช้ตะกั่วเนี่ย มาชโลมที่ปลายหัวแร้งนะครับ เพื่อที่จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของหัวแร้งนะครับ ผม แบบนี้นะครับ ผม เราชโลมพอกไว้เลยนะครับ เนี่ย พอกไว้ที่ปลายหัวแร้งนะครับ เราไม่ต้องขูดออกนะครับ เราไม่ต้อง อ่าลูบกับฟองน้ำออกนะครับ ผม เราชโลมไว้พอกไว้ให้ให้เต็มปลายหัวแร้งนะครับ เวลาที่เราจะใช้รอบใหม่ เราค่อยมาเสียบปลั๊กแล้วค่อยมาทำความสะอาด โดยการที่ลูดใส่ฟองน้ำอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ เราพอกไว้เลยนะครับ อันนี้เป็นการถนอมหัวแร้งนะครับ และเป็นการยืดอายุการใช้งานหัวแร้งนะครับ ที่ มีคุณภาพนะครับ ที่ใช้กันมานะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ แต่ท่านท่านไหนที่ทราบข้อมูลแล้วก็ ก็ผ่านนะครับ ผม ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ทราบข้อมูลก็เอาไปใช้ได้นะครับ เอาไปลองทำดูนะครับ ผม แบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนะครับ เราไม่ต้องขูดออก แล้วก็ เอาเก็บนะครับ เก็บเข้าที่เดิมเหมือนเดิมนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นการ ยืดอายุการใช้งานหัวแร้งนะครับ แล้วก็ หัวแร้งเนี่ยที่จริงจะมี ไส้หัวแร้งนะครับ ที่จะให้เปลี่ยนได้ แต่ว่าถ้าเกิดหัวแร้งไม่เสียไม่พัง เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไส้หัวแร้งนะครับ คือไส้ตัวนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เราจะสามารถใช้งานหัวแร้งได้ ยาวนานแล้วก็คงทนนะครับ ครับก็ขอบคุณคลิปนี้นะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ผมก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายครับโดยการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ